สวัสดีค่ะ ลงครีมกลางคืนกันนะคะ ของโบวี่คิมค่ะทุกคน แต่ว่าวันนี้คือครีมแตงกวาของหยีหมดนะคะ ก็จะลงแค่สมุนไพรเวียดนามแล้วก็ครีมขมิ้นเท่านั้นนะคะ เออ ตัวแตงกวาค่ะเพิ่งหมดกระปุกไปนะคะ แล้วก็ยังไม่แกะกระปุกใหม่ เออ เวลาจะแกะกระปุกใหม่อะค่ะ มันทำใจยากเนาะ เพราะเวลาครีมมันขาดอะค่ะ มัน มันหายากอะเออ นี่นะคะ วิธีการของหยีก็เหมือนเดิมเลยค่ะ หยีอาจจะแบบ ลัดขั้นตอนไปเลยอะเออ ทาพร้อมกันไปเลยนะคะ อืม นี่ ทาไปเลยนะคะ ครีมสมุนไพรเวียดนามเนี่ยคือแบบดีมากๆเลยนะคะทุกคน ผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้นะคะ หยีก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่ผิวแพ้ง่ายนะคะ แต่ก็ยังใช้ครีมสมุนไพรเวียดนามของโบวี่คิมได้ไม่มีปัญหาเลย เออ เป็นคนที่ผดผื่นขึ้นได้ง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วน้องเนี่ยคือเป็นครีมกลางวันนะ แต่สามารถใช้ในกลางคืนได้ด้วยอะ เพราะว่าเขาอะเป็นไข่มุกวิตามินอีเข้มข้นนะคะ เขาจะช่วยฟื้นบำรุงผิวอะให้เซลล์ผิวใหม่สร้างขึ้นมาอย่างแข็งแรงนะคะ เออ มันก็เลยสามารถใช้เป็นกลางคืนได้ด้วยอะ เก๋ปะล่ะ นี่ ช่วงไหนที่หยีนอนดึกนะคะ หยีเนี่ยจะรู้ตัวเลย หยีอาจจะทาแบบเป็นสามกษัตริย์เลยนะคะ ก็คือครีมสมุนไพรเวียดนาม แล้วก็ครีมแตงกวา แล้วก็ครีมขมิ้นนะคะ กลางคืน ส่วนกลางวันเนี่ยก็ทาเป็นครีมสมุนไพรเวียดนามตัวนี้แหละ กับกันแดดใยไหม ควบคู่กันไปอยู่แล้วนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะทุกคน ใครสนใจอยากลองใช้นะคะ ทักแชทหาหยีได้เลยนะคะ ใครที่มีปัญหาผิวหน้า สิวบุกฝ้ากระจุดด่างดำหน้าหมองคล้ำไม่สดชื่นไม่สดใสนะคะ เอ่อ ผิวสุขภาพอ่อนแอนะ ใช้อะไรก็แพ้ ลองมาหลายแบรนด์แล้วก็ยังไม่ดีขึ้นนะคะ อยากให้ลองมาเปิดใจกับโบวี่คิมอย่างหยีดูนะคะ เออ เพราะว่าหยีเนี่ยใช้ต่อเนื่องมา สาม ปีแล้ว จากแต่ก่อนเนี่ยหยีเป็นคนท้องที่ฮอร์โมนพังนะคะ มีสิวขึ้นเต็มหน้าเลยค่ะทุกคนเนี่ย แล้วก็มาเจอโบวี่คิมเคลมว่าคนท้องสามารถใช้ได้ด้วยนะคะ หยีก็เลยตัดสินใจใช้ดู จนตอนนี้เป็นตัวแทนจำหน่ายแบบเต็มตัวไปเลยนะทุกคน เออ แล้วก็ใช้ต่อเนื่องจริงมา สาม ปีแล้วนะคะ นี่ทุกครั้งที่มีสิวนอนดึกสิวประจำเดือนอย่างเงี้ยก็จะไม่กลัวเลยนะคะ เพราะว่าทิ้งรอยน้อย เอ่อ รอยจางเร็วนะคะ นี่ นี่เลย